ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเที่ยวไต้หวันมีเงินอุดหนุนให้ เมื่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ชะลอตัวลง ทั่วโลกเริ่มเปิดพรมแดนประเทศ สำนักงานการท่องเที่ยวกระทรวงคมนาคมเปิดตัวโครงการเร่งการขยายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวไต้หวันด้วยตัวเองจะมีโอกาสได้รับเงินจำนวน 5,000 เหรียญหรือคูปองอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับผู้ที่ส่งหรือพากลุ่มนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจะมีโอกาสได้รับเงินจำนวน 10,000 ถึง 20,000 เหรียญ ซึ่งท่านสามารถใช้จ่ายค่าอาหารค่าที่พักและค่าขนส่งขณะอยู่ในไต้หวันได้ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาเที่ยวไต้หวันด้วยตนเอง นั่งรถบัส2ชั้นชมเมืองนิวไทเปและเมืองไทเปฟรี ตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมถึง 30 มิถุนายน สำนักงานการท่องเที่ยวและการสื่อสารกรุงไทเป มอบของขวัญต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยตั๋วนั่งรถบัส2ชั้นชมวิวไทเปฟรี 4 ชั่วโมง สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสประสบการณ์การแต่งกายชุดกี่เพ้าโบราณและฮั่นฝู สามารถนัดหมายล่วงหน้าได้ที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวต้าเต้าเฉิง ตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไป เมืองไทเปจะจัดงานต่างๆเพื่อแสดงถึงความหลากหลายของไทเป งานแรกคือเทศกาลดอกไม้ไทเป ชมความงามของดอกกุหลาบพันปี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมฤดูร้อนมากมายในเดือนกรกฎาคม นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวไทเปได้อย่างไม่มีวันเบื่อ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองรณรงค์ให้พี่น้องชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในไต้หวันเกินเวลาที่กำหนดกลับประเทศได้อย่างสบายใจ ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ถึง 30 มิถุนายนปีนี้ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองผลักดันโครงการมอบตัวด้วยตนเองสำหรับชาวต่างชาติที่พำนักอยู่ในไต้หวันเกินเวลาที่กำหนด พ่อชาวเวียดนามที่ป่วยเป็นมะเร็งเดินทางมาเยี่ยมลูกสาว เนื่องจากเข้ารับการรักษาจึงทำให้อยู่เกินเวลาที่กำหนด ลูกสาวอาฮวย พาพ่อเข้าขอความช่วยเหลือต่อสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทำเรื่องกลับประเทศ แรงงานต่างชาติที่พำนักอยู่เกินกำหนดชาวไทยหนีไปทำงานที่เกาสง ใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ เจ้าของร้านใจดี พาเดินทางขอความช่วยเหลือต่อเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองทำเรื่องเดินทางกลับประเทศ แรงงานต่างชาติหลบหนีชาวอินโดนีเซียที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน ได้รับการดูแลด้านมนุษยธรรมจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง และช่วยเหลือส่งตัวกลับประเทศด้วยความสบายใจ งานฟาร์มสตรอเบอรี่เขตเน่ยหูกรุงไทเปประจำปี 2023 เริ่มตั้งแต่บัดนี้ งานฟาร์มสตรอเบอรี่เน่ยหูประจำปี 2023 เริ่มขึ้นแล้ว ช่วงเดือนธันวาคมถึงต้นเดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นฤดูที่สตรอเบอรี่อุดมสมบูรณ์ที่สุด ในเขตเน่ยหูเมืองไทเป มีฟาร์มสตรอเบอรี่มากถึง 21 แห่ง เตรียมให้ท่านได้มาสัมผัสลิ้มลองรสชาติกันแบบสดๆจากต้น เพียงแค่ท่านนั่ง MRT หรือรถบัสไปลงที่เน่ยหู คุณก็สามารถเพลิดเพลินกับธรรมชาติ หลีกหนีจากความเครียดจากการทำงาน ภายในงานมีอาหารและเครื่องดื่มสตรอเบอรี่ที่อร่อยเบอร์รี่ หลากหลายให้ลิ้มลอง